ทำเมนูยำหมูยอ อันนี้เราก็จะเอาหมูยอมาหั่น แล้วก็ในนี้มีอะไรบ้างอะผักชีต้นหอม หอมหัวใหญ่
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกไหม แค่นี้
ก็จะมีพริกกระเทียม
พริกกระเทียม
น้ำหอมดอง
อันนี้คือน้ำหอมดองใช่ป่ะ
ใช่
ใช้แต่น้ำใช่ไหม เราไม่ใช้หัวเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าใช้
ใช่ ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ ใช้แต่น้ำ โอเค นี่หมูยอเราก็จะเอามาลวกก่อนเนาะ เอามาลวกให้สุกก่อน แต่ว่าบางคนอ่ะเขาอ่ะไม่ลวกนะ
ใช่ค่ะ ไม่ลวกก็ได้ลวกก็ได้ แต่พี่ว่าลวกมันดูแบบดูมันสะอาดดีมันสุกดีอย่างเงี้ย แล้วแต่คนชอบค่ะ
อันนี้เป็นหมูยอแบบมีพริกเหรอ
มีพริกไทยดำแล้วก็มีเห็ดหอม
อ๋อ
ก็มีหลายรสเดี๋ยวนี้หมูยอมันมีหลายรส
น้ำยำไว้แล้ว แต่ว่าในน้ำยำเนี่ยมีอะไรบ้างอะ
มันก็จะมีปั่นพริกกระเทียมค่ะ แล้วก็น้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนคล้ายๆทำเป็นน้ำจิ้มสามรส
ใช่มันก็คือน้ำจิ้มสามรสนั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็มายำมันจะง่ายดีแล้วพอเรายำแล้วก็ปรุงรสต่อค่ะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะถ้าสมมุติว่าเราอะทำน้ำยำทิ้งไว้
ใช่ ถึงเวลาเราจะแบบยำอะไรก็ได้ง่าย น้ำยำเราก็ต้องใส่ห้องฟรีซไว้มันก็จะอยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์
อ๋อนี่ใส่เยอะไหมน้ำหอมดอง
ไม่เยอะค่ะใส่นิดเดียวให้มันแบบพอมีรสหวานแค่นั้นเองค่ะ
นิดเดียว มันจะให้ความหวานใช่ไหม
ใช้แทนน้ำตาลใช่แต่บางคนเขาก็ใส่น้ำตาลใส่อะไรแต่อันนี้คือเราไม่ใส่ผงชูรสไง
อ๋อ
ก็ให้มันกลมกล่อมมันจะหอมกว่าน้ำตาลธรรมดา
หน้าตาดีมากเลยอะหอมอะ
แล้วก็คนคนคนให้พวก
อันนี้คือ
เครื่องปรุงเครื่องอะไรมันเข้ากัน
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อร่อยเลย